สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ครบ 3 เดือนแล้วนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ตอนนี้ตาก็จะเข้าที่มากกว่าตอนที่มารีวิวครบ 1 เดือนนะคะ คือชั้นตามันก็จะเล็กลงแบบนี้นะคะ ก็เป็นชั้นตาที่เป็นธรรมชาติมากนะคะ ก็ตอนนี้ก็จะไม่มีใครทราบว่าไปทำตามา แล้วก็ เป็นชั้นตาในรูปแบบที่พึงพอใจอะค่ะ คือพลอยต้องการที่จะให้ชั้นตาดูเป็นธรรมชาติที่สุดนะคะ ดูไม่ได้เหมือนกับว่าไปทำตาสองชั้นมาอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งทางคุณหมอกิฟต์ก็ได้ทำให้ตรงกับความต้องการนะคะ ตอนนี้คือปกติมากนะคะ เหมือนกับตอนที่ยังไม่ได้ทำตาเลยค่ะ ก็คนรอบข้างก็จะทักว่าตอนนี้ดวงตาดูสดใส แล้วก็ดูไม่เหนื่อยไม่ง่วงเหมือนกับก่อนที่จะทำอะค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนที่อยากจะทำตาสองชั้นนะคะ ว่าใครสนใจก็สามารถติดต่อทาง Magnolia Clinic จากนั้นเนี่ยก็อยากจะให้นัดเข้ามาพบคุณหมอนะคะ การที่เรามาพบคุณหมอด้วยตัวเองมันก็จะทำให้เราได้รับคำแนะนำที่ตรงกับปัญหาของเรามากที่สุดค่ะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
So wouldn't it make sense if I was yours and you could call me your baby? But we say we're just friends. Just.